สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยช่องป่าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของพี่วันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมแต่ว่ามีความพิเศษมากมาย และถ้าหากท่านใดเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วนะครับมันทำให้เลือดลมไหลเวียนดีใบหน้าเกลี้ยงเกลานะครับเลือดลมของเราดีท่านผู้ชมทุกอย่างก็จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำเหลือง ไม่ว่าจะเป็นสีผิวของผิวหนังของเราวันนี้เป็นเรื่องของพี่วันนะครับเกี่ยวกับ ใบหน้าเกลี้ยงเกลา หลังจากที่ใช้ สมุนไพรในตำรับชาหินฟ้าแลบไม่ว่าจะเป็นสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐาน ซึ่งของแท้ต้องโจฮักนะสารคามคุยติดต่อกับโจนะท่านผู้ชมเอาละนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของพี่วันที่ มีความบำบัดนะครับ ช่วยในเรื่องของ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาใบหน้าสดใส บำรุงผิวพรรณได้ดีท่านผู้ชมมาจากเลือด ถ้าเลือดดีทุกอย่างก็จะดีเพราะว่าพี่วันเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบแม้แต่ไตระยะสี่ไปหาห้าพร้อมที่จะฟอกแต่ก็ไม่ได้ฟอกแล้ว แต่วันนี้เป็นการโชว์ใบหน้าท่านผู้ชมว่า ก่อนกินชาตำรับชาหินฟ้าแลบเนี่ย หน้าตาผิวพรรณของพี่วันเป็นอย่างไรเพราะพี่วันป่วยติดเตียง เป็นเส้นเลือดตีบทั้งสองข้างเลยนะ นะครับเบาหวานเป็นมา ยี่สิบห้า ปี ท่านก็จะได้ชมว่า ก่อนกินชาเป็นยังไงหลังกินชาณจนถึงปัจจุบันเนี่ยปีกว่าๆเป็นยังไงเพราะว่าโจเคยอัปเดตเรื่องของพี่วันเนี่ยมาตลอดท่านผู้ชมอาจจะเดือนหนึ่งหลายครั้งแต่วันนี้เป็นการโชว์ใบหน้านะครับจากกล้องนะครับท่านผู้ชมคือไม่ได้แต่งอะไรนะถ่ายจากกล้องเลยอ่ะกดยังไงก็กดอย่างนั้นนะครับถ่ายภาพคนนี้ก็กดยังไงมาอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะล่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่นะครับอ่าคู่กันท่านผู้ชมอันนี้ก่อนกินชา พี่วันนี่ เป็นโรค หลายๆโรคที่โจบอกนะครับเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบแม้แต่โรคไตนะครับก็ได้สมุนไพรในตำรับชาหินฟ้าแลบในการฟื้นฟู นะครับมันช่วยทำให้ ร่างกายและก็เลือดลมบำรุงผิวพรรณของเราไปด้วยท่านผู้ชม นะครับโจบอกเลยนะครับว่าภาพพี่วันในก่อนกินเป็นยังไงหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะ นะครับนี่แหละ และก็หลังกินเป็นยังไงท่านผู้ชม ทำไมคุณโจถึงบอกว่าเอ๊ะทำหลายๆคนบอกว่าคุณโจทำไมเอาภาพของพี่วันมาแบบตั้งแต่ก่อนกินกับหลังกินมันมีความสำคัญไงท่านผู้ชมมีความสำคัญยังไงมันบำรุงผิวพรรณเลือดลมเราไหลเวียนดี ทุกอย่างมันก็จะดีเลือดดีน้ำเหลืองดี มันก็จะได้แบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับในการใช้ตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบทั้งสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐานเนี่ยของแท้ต้องโจฮักนะสารคามคุยกับโจนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับแล้วทีนี้ โจก็จะให้นะครับดูหลายๆคนว่า ภาพของพี่วันเนี่ย ก่อนกินพี่วันมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะอันนี้โจก็จะให้ดูไปนะครับว่าปัจจุบันเป็นหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชม ก็จะเรียงภาพไปให้ดูว่า พี่วันเขาเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งสีผิวใบหน้าเกลี้ยงเกลาใบหน้าสดใส นะครับโรคภัย ไม่มากล้ำกลายนะครับแต่โรคภัยเนี่ยดีมากพี่วันนะครับผมก็จะมีวิดีโอนะครับวิดีโอเกี่ยวกับ ตอนที่พี่วันกินใหม่ๆด้วย และในช่วงในช่วย ช่วยบำบัดช่วยในเรื่องของเบาหวานความดันไขมันท่านผู้ชมและก็ฟื้นฟูไต ส่วนวิดีโออีกชุดชุดหนึ่งนี่ก็จะเป็นชุดใหม่ๆมาผมก็จะมีตัวหนังสือบอกนะบอกว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะครับ เอาล่ะนะครับอันนี้โจก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับเรื่องราวของแฟนคลับท่านหนึ่งที่ชื่อว่าทวีวันสง่าเนตรนะท่านผู้ชม นะครับท่านก็อายุนะตอนนี้ก็คือ หกสิบแปดปีท่านผู้ชมเป็นพี่โจเนี่ย สิบปี ผมก็ห้าสิบแปดแล้วเนาะ เอาละนะครับที่บอกว่าจะได้กินเงินคนแก่เนี่ยนะครับผู้สูงวัยเนี่ยโจก็คงจะได้อยู่มั้งนะครับก็คงจะไม่ตัดเนาะนะครับ ผมจะได้รับราชการแล้ว อีกสองปี อย่าตัดผมนะ ตัดทุกคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับประชาชนนี่เขาพร้อมใจกันมาก เอาล่ะท่านผู้ชม เราก็ได้เห็น รูปร่างหน้าตาพี่วันแล้วนะครับว่า ก่อนกินหลังกินเป็นยังไงและก็วิดีโอนี่ก็เป็นกินใหม่ๆในช่วงเดินได้ใหม่ๆนะครับหัดเดินแล้วก็ มีวิดีโอของเขามากมายนะครับ แล้วก็ที่ใหม่ล่าสุดนี่คือพี่วันเนี่ยเขามาหาโจที่มหาสารคามนะครับบ้านโจอยู่อำเภอบรบือนะท่านผู้ชม แล้วก็นะครับพวกเราก็ได้ไปเที่ยววัดนะครับไปกราบสักการะบูชา วัดวังน้ำเย็น นะครับวัดวังน้ำเย็นนี่เป็นอะไรที่ มีความสำคัญมากเกี่ยวกับคนจังหวัดมหาสารคามและคนในประเทศไทยที่ได้มากราบ กราบไหว้สักการะบูชา คันจมูก แล้วก็ที่ที่สำคัญนะท่านผู้ชม โจก็จะมาอธิบายนะว่า เรื่องของผิวหนังของคนเราเนี่ยชั้นของไขชั้นของอ่าผิวหนังของเราเนี่ยที่ที่ที่หลายท่านเห็นเนี่ยนะครับบ่งบอกถึงนะครับสุขภาพของคนเรา ถ้ามีอะไรดีๆเข้าไปแล้วร่างกายมันจะตอบสนองได้ดีมาก ไม่งั้นนะครับพี่วันจะไม่มีหน้าตาที่สดใสแบบนี้ นะครับแม้แต่ตัวโจเองนะครับโจก็กินแต่โจก็กินไม่ไม่ไม่ อาทิตย์หนึ่งโจก็กินประมาณสามวันต่อครั้งเพราะว่าโจไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับความดันโจก็ปกติ แต่ว่าโจก็ต้องกินบ้างนะครับเพราะว่าบางวันเราก็กินไขมันอะไรอย่างเงี้ยเรากินข้าวเหนียวอ่าข้าวสวยด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีกินบ้างแต่โจไม่ได้กินทุกวันนะ นะครับเอาละนะครับ พี่วันเนี่ยนะครับหน้าตาเขาก็จะบ่งบอกว่ามีความสุขมากๆที่ได้มาเที่ยววัดวังน้ำเย็นนะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่อ๋อ happy สุดๆเลยนะครับพร้อมด้วยพี่ภูนะครับก็คืออ่าสมาชิกในครัวเรือนในในครอบครัวนั่นแหละแล้วก็ ญาติญาติหลานผมก็ไปด้วยนะครับมาวัดวังน้ำเย็นท่านผู้ชมเอาล่ะทีนี้โจก็จะมาอธิบาย ว่า ทำไมพี่วันเขาถึงได้มีหน้าตาสดใสอย่างนั้นเพราะเลือดลมไหลเวียนดีอยู่แล้ว เรื่องของผิวหนังเนี่ยท่านผู้ชมชั้นของผิวหนังของเรานะมันจะมีอยู่สามชั้นหลักๆใหญ่ๆแต่หลักรายละเอียดแต่ละรายละเอียดเราจะไม่ค่อยลงอะไรมาก เอาล่ะนะครับ สามชั้นผิวหนังเนี่ยของเราล่ะชั้นแรกที่เราเห็นก็คือผิวหนังชั้น ชั้นกำพร้าผิวหนังกำพร้านะอาผิวหนังชั้นกำพร้าท่านผู้ชมมันปกป้องสีผิวเมลานินของเราและปกป้องเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ และการสูญเสียของน้ำ อันนี้เหมือนกันท่านผู้ชมอันนี้ชั้นนี้นะโจก็จะมีภาพนะครับกราฟิกให้ดูว่าเป็นอย่างไร ชั้นนี้เป็นชั้นที่ต้องโดนแดดโดนฝน นะครับโดนสารพัดโดนสารเคมีโดน โอ้ทุกอย่างเลยนะครับที่ที่ในโลกนี้ที่เราสัมผัสและมองเห็นด้วยตาเปล่า นะครับโดนแสงแดดก็โดนนะครับโจบอกได้เลยว่า ผิวเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปแม้แต่คนที่เป็นฝ้าเป็นสิวนะครับ เป็นสิวแล้วไขมันเยอะๆเนี่ยนะครับตำรับชาสมุนไพรเห็นฟ้าแลบตอบโจทย์ท่านผู้ชม อันนี้ก็ชั้นผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ย ก็จะมีอ่าอ่าเม็ดเม็ดสีผิวเมลานินนะครับในการเปลี่ยนสภาพของผิวและก็ ปกป้อง เชื้อแบคทีเรียต่างๆแม้แต่เชื้อโรคต่างๆ และการสูญเสียของน้ำชั้นนี้นะนะครับชั้นที่สองนี่เป็นชั้นอะไรท่านผู้ชม ชั้นที่สองนี้มันก็คืออ่ามันจะมีรูขุมขนต่อมประสาท ต่อมรับความรู้สึกก็คือ เวลาเราทาครีมนะท่านผู้ชม ฟุบลงไปเนี่ยมันจะเย็นวาบลงไปถึงอ่าถึงรากของเส้นผมเลยเอาละชั้นนี้เขาเรียกว่าผิวหนังชั้นใน ผิวหนังชั้นในเนี่ยนะครับผิวหนังชั้นในมันก็จะมีความสำคัญก็จะมีเส้นเลือดต่างๆที่เยอะแยะมากมายนะครับ ถามว่าเส้นผมของเรานี่ก็ต้องมีทั้งน้ำเหลืองนะครับมีทั้งไขมันมีทั้งเลือดเราที่ไปหล่อเลี้ยงตรงบริเวณรากผมนะครับเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา อ่าอ่าตรงนี้จะมีคอลลาเจนและอิลาสติกนะครับ อันนี้ผิวหนังชั้นในนะท่านผู้ชมมันก็จะมีต่อมประสาทรับความรู้สึกต่างๆเวลาเราทาครีมฟุบแล้วมันจะเย็นวาบลงไปพอเรารู้สึกว่าเย็นนั่นแหละเขาเรียกว่า ชั้นผิวหนังชั้นใน เอาชั้นต่อไปท่านผู้ชมชั้นต่อไปนี้ก็จะเป็นชั้น ผิวหนังชั้นไขมันผิวหนังชั้นไขมันเนี่ย มันจะมีคอลลาอ่ามันจะมีโปรตีนคอลลาเจน ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเบาะรับแรงกระแทกคือก่อนที่จะถึงกระดูกอะนะครับมันจะประกอบไปด้วยไขมันต่างๆท่านผู้ชมมันจะมีความยืดหยุ่นเวลาเราโดนกระแทกปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งคือกระดูกเราจะได้ไม่เจ็บนะครับ ชั้นนี้มันจะมีความสำคัญที่มากมายคือเป็นชั้นของไขมันเป็นน้ำเหลืองเลือดทุกอย่างเลยเส้นเลือดก็ต่างๆทุกอย่างนะครับที่ไปหล่อเลี้ยงของ กระดูกนะครับและก็แคลเซียมต่างๆที่อยู่ในร่างกายไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆร่างกายของเราอันนี้เป็นภาพกราฟิกนะครับ ก็มองให้เห็นเลยว่านะครับเขาเปรียบเสมือนเบาะรับแรงกระแทกนะครับมีโปรตีนคอลลาเจนอยู่ และชั้นนี้เนี่ยท่านผู้ชมมันจะสะสมนะครับ คือเลือดดีไขมันดี น้ำเหลืองเราดี มันก็จะส่งผลไปถึงผิวหนังชั้นในและก็ผิวหนังชั้นนอกนอกสุดก็คือผิวหนังชั้นกำพร้าก็จะเปลี่ยนสีผิวได้ท่านผู้ชมมันทำให้ เลือดลมของเราไหลเวียนดีและก็ สีผิวมันจะเปลี่ยนไปเหมือนดังภาพของพี่วันนะครับ ภาพของพี่วันเนี่ยผมจะให้ดูแบบชัดๆเลยนะ นะครับก่อนกินชา และหลังกินชาท่านผู้ชม เอาบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะคุณโจ กินนานแค่ไหน ท่านผู้ชมครับเดือนต่อเดือน เดือนต่อเดือนเราจะมาวัดผลกันเพราะว่า ในการที่เราลดน้ำหนักนะครับลดไขมันได้ด้วยได้ดีด้วยนะ นะครับลดไขมันอ่าลดลดลดไขมันลดน้ำหนักได้ดีนะครับเดือนหนึ่งนี้ก็จะลดประมาณ สามถึงห้า กิโลเลย นะครับแต่ไม่รู้สึกเหนื่อย นะครับมีกำลัง เรี่ยวแรงที่ดีว่างั้นเถอะก็สามารถที่จะเดินไปไหนทำอะไรได้สะดวกสบายคือคือร่างกายมันปลอดโปร่งอ่ะ มันไม่มีเหมือนเหมือนไม่มีสารเคมีอะไรที่อยู่ในร่างกายเลยนะครับมีแต่สิ่งที่ดีๆไขมันก็มีไขมันดี นะครับและก็ อ่าเขาเรียกว่าไขมัน เอช ยู ดี แอล ท่านผู้ชมเขาเรียกว่าจะมีไขมันดีที่พอเหมาะพอเจาะกับในร่างกายของคนเรามันส่งผลไปทำให้ผิวหนังของพี่พันอ่าพี่วันเนี่ยนะครับผิวใบหน้าเนี่ยหน้าตาสดชื่นที่ ใบหน้าดีนะครับที่อื่นๆก็ต้องดีท่านผู้ชมทั้งร่างกายเลยนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงจิตใจนะครับและอีกอย่างหนึ่งพี่วันเนี่ยใช้ซองชาที่ต้มแล้วจะทิ้งเนี่ยเขามาขัดหน้าด้วยนะ ถ้าหากหลายๆท่านเคยดูคลิปของพี่วันน่ะมีการที่เอามาขัดหน้าด้วย เป็นอย่างนั้นเลยนะ นี่แหละ เราก็ได้มาพูดมาคุยให้แฟนคลับได้ชมกันเพราะว่าโจไม่ได้ทำงานหลายวันแล้วนะครับพอดีคุณย่าเสียนะครับคุณยายข้างบ้านเนี่ยเสียไม่ใช่คุณย่าคุณยายข้างบ้านเสียนะครับเราก็เป็นญาติสนิทมิตรสหายกันนะครับเราก็ ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าเสียงเสียงดังท่านผู้ชมโจก็จัดบริเวณที่บ้านนี่แหละนะครับบรรยากาศสบายๆนะครับ ท่ามกลางลาเวนเดอร์ท่ามกลาง แมกไม้เมเปิลนะครับอันนี้ก็โจก็ใช้เป็นในตำรับชาด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครกินนะครับใบหน้าก็จะสดใส ใบหน้าก็จะเกลี้ยงเกลาและบำรุงผิวพรรณได้ดีนะครับเส้นเลือดตีบไขมันดีทุกอย่างดีหมดท่านผู้ชมน้ำตาลในเลือดก็ดีนะครับ แล้วก็ที่โจบอกว่าชั้นผิวหนังของเราเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยสมุนไพรตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบ ในสูตรพิเศษเลยนะครับแล้วก็สูตรพื้นฐานท่านผู้ชมเพราะโจทำ ต้องคุยกับโจก่อนกินนะ ไม่ใช่อยากจะซื้อก็ซื้อเลยนะครับ คือต้องคุยก่อน นะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับตรงนั้นเราไม่ว่ากันแต่ก่อนกินเราต้องศึกษาให้ดีๆถามผู้เขาใช้ถามผู้เขาพูดเนี่ยก็คือโจเนี่ยฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์มาหาโจเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม นะครับส่วน ไอ ดี อีกตัวหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู ไอ ที ที เอช เอ สองศูนย์ ท่านผู้ชม ไอ ดี ไลน์มาหาโจเลยนะนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่วันมากๆนะครับในการทำคลิปในเอาคลิปมาให้โจแล้วก็ภาพต่างๆที่นะครับเราได้ไปเที่ยววัดวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามท่านผู้ชม ในการใช้ตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบสูตรพื้นฐานและก็สูตรพิเศษได้อย่างชะงัดนักแลนะครับ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาใบหน้าสดใสบำรุงผิวพรรณได้ดีเลือดลมไหลเวียนดีทุกอย่างก็ต้องดีชะงัดนักแลครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคามช่องลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุย คนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมกดติดตามน้องสาวผมด้วยนะครับ มีอะไรดีๆนะครับที่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก สวัสดีครับผมช่างงั้นนักแหล่สิบอกให้ดีอีหลีครับ